สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะก็วันนี้นะครับผมก็ได้ไมค์อันใหม่มาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ผมสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับก็ที่จริงไมค์มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนี้หรอกครับแต่ว่ากล่องมันใหญ่เองนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงใส่กล่องใหญ่ให้เรานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูเลยนะฮะดูซิว่าผมสั่งไมค์อะไรมานะครับไปดูกันเลยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่านะฮะดูซิข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับโอเคไปดูกัน นะแกะกล่องออกเลยไหนดูซิว่าเขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะฮะในนี้ทำไมกล่องมันใหญ่จังเนาะ ไหนดูซิอ่ะเปิดออกดูเลยครับ โอ้โห เป็นโฟมเยอะมากเลยนะฮะในนี้ <laughs> โอเค เอาโฟมออกไป โอ้โห โฟมเยอะน่าดูเลย นี่ครับ สิ่งที่ผมสั่งมานะฮะ เอานี้ออกไป นี่ครับ ก็คือไมค์ของ Razer นั่นเองนะครับ คืออันนี้นี่เอง เป็นไมโครโฟนตั้งโต๊ะนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 7,490 บาทนะฮะ หรือ 7,500 นั่นแหละนะครับ นี่ครับกล่องมัน มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะฮะ ดูซิข้างในเขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะครับ ไหนดูซิที่แกะมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค แกะออกมาเลย ว้าว โอเค มันมีตรงนี้ให้ดึงด้วยนะฮะ ดึงออกมาซิ อันนี้ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ มันเป็นกล่องมาแบบนี้เลย โอเค เอาไว้ข้างๆก่อนแล้วกัน แล้วก็เปิดนี้ออกดูสิครับ ว้าว ผมคิดว่าผมเจอไมค์แล้วนะฮะ อยู่ในนี้ครับ <laughs> ว้าว โอเคครับ และนี่ก็คือตัวไมค์นะฮะ รู้สึกว่าตัวไมค์จะเบามากนะครับ แต่ว่าตรงฐานนี่จะหนักเป็นพิเศษเลยนะฮะ เพราะมันทำจากเหล็กเนาะ นะครับ อะไรประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็ทำจากเหล็กนะฮะ ดูตรงนี้ครับ มันสามารถหมุนได้ด้วยนะ <laughs> ตรงข้างล่างนี้ก็เอาไว้เสียบปลั๊กเสียบอะไรแหละเนาะนะครับ มาดูข้างหลังซิ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค ในกล่องก็มีมาให้เท่านี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดดูในนี้ดูกันนะครับ ว่าเป็นอุปกรณ์อะไรบ้างที่เขาให้มาก็จะเป็นสายUSB นะครับ แล้วก็สายที่เสียบ น่าจะเสียบกับข้างล่างของไมค์นั่นเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์ของ Razer นะครับ แล้วก็จากนั้นก็รู้สึกอันนี้จะเป็นคู่มือนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอามาเซตไว้อยู่หน้าคอมของผมเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่รู้สึกว่าเวลาผมพูดนะครับ ผมจะไม่ค่อยเห็นหน้าจอเลยนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะฮะ ดูข้างหลังของมันนะครับ ก็มันก็จะมีหน้าจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปุ่ม ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ อะไรก็ประมาณนี้แหละเนาะแล้วตรงนี้นะฮะก็เป็นปุ่มกดไว้แล้วจะเป็นสีแดงนะครับ ก็น่าจะเป็นการปิดไมโครโฟนนะฮะ ส่วนกดอีกครั้งก็จะเป็นปุ่มสีเขียวกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ น่าจะเป็นการเปิดไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันเนาะ ข้างหน้ามีอะไรบ้างครับ ข้างหน้าก็จะมีปุ่ม2ปุ่มนะฮะ อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ โอเค ปุ่ม2ปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะฮะ ส่วนปุ่มที่2นะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับไมค์นะฮะ ให้มันดังหรือมันไม่ดังเนาะ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลื่อนปุ่มแรกนะครับ เลื่อนปุ่มแรกปุ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนครับ ก็คือมันจะเป็นโหมดการใช้งานของมันนะฮะ นี่ครับมันจะเป็นโหมดเนาะโหมดของมันก็ค่อยศึกษาเอาเองนะฮะถ้าเกิดได้คู่มือมาแล้วนะครับผมจะใช้โหมดนี้นะฮะเพราะว่ามันจะจับเฉพาะเสียงข้างหน้าเราอย่างเดียวนะครับแล้วก็ปุ่มที่2ครับผมจะจับปุ่มที่2แล้วนะฮะตอนนี้ก็คือปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงไมโครโฟนนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมเสียบสายให้มันเชื่อมต่อกับคอมเรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นผมก็ไปตั้งค่าในคอมนิดหน่อยนะครับเท่านี้มันก็พร้อมใช้งานเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าไมค์ก็สวยดีนะครับเป็นยี่ห้อดังเลยยี่ห้อ Razer นะฮะไมค์ Razer Seiren นี้นะครับก็รู้สึกว่าน้ำหนักก็หนักพอสมควรนะเพราะว่าฐานมันเป็นเหล็กแล้วก็ตัวยึดก็เป็นเหล็กด้วยนะฮะตอนนี้ผมถือผมยังหนักเลยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถือจริงไหมเราก็วางไว้แล้วเราก็ cast เกมไปนะฮะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ Razer ไม่ได้จ่ายนะฮะผมตั้งใจซื้อมาใช้เองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยกดไลค์